สำหรับ x4 คันนี้นะคะ มาพร้อมกับชุดแต่ง M Sport ค่ะ สวัสดีค่ะ พริมนะคะ วันนี้ TNP ค่ะ มี BMW X4 ค่ะ ปี 2015 มานำเสนอค่ะ และสำหรับ x4 คันนี้นะคะ มาพร้อมกับชุดแต่ง M Sport ค่ะ ไฟหน้าเป็น LED ค่ะ ส่วนกระจกข้างเป็นคาร์บอนเคฟลาค่ะ ล้อจะเป็นล้อแม็กขอบ 20 นะคะ มาพร้อมกับยางรันแฟตค่ะสำหรับเครื่องนะคะ คันนี้เป็นเครื่อง 2,000 ดีเซลค่ะ ต้องบอกว่าแรงม้ามาถึง 190 แรงม้าเลยทีเดียว อัตราเร่งนะคะ0ถึง100 แค่ 8 วินาทีเท่านั้นเอง ส่วนอัตราการประหยัดน้ำมันเนี่ยดีเซลไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้ว ได้สูงสุดถึง 14 กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวค่ะ และภายในนะคะ ต้องบอกว่ายังสวยมาก ๆ เลยทีเดียว มาพร้อมกับเบาะหนัง มีซันรูฟด้วยค่ะคันนี้ พวงมาลัยก็จะเป็นแบบ multifunction มี paddle shift ให้ ไมล์โอ้ ต้องบอกว่าวิ่งมาเพียงแค่ 30,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองสำหรับคันนี้นะคะ แอร์นี่ก็จะเป็นแอร์แยกโซนให้ด้วยนะคะ มี iDrive เรียกว่าฟังก์ชันมาครบค่ะ มีทั้งหมด Sport Mode Eco มี Park Sensor มี Auto Hold คือพิมพ์ว่าคันนี้ครบครบแล้วค่ะ เครื่องเสียงก็เป็นเครื่องเสียง Harman Kardon ด้วยนะคะ สำหรับ BM X4 คันนี้นะคะ ขอเสนอราคาเพียงแค่ 2,390,000 บาทเท่านั้นเอง กับรถปี 15 ไมล์น้อยๆ แบบนี้ ถ้าสนใจนะคะ รีบทักกันเข้ามาเลย จะผ่านทาง Facebook หรือว่า Line แอดหรือเป็นเบอร์ call center ของเราก็ได้ และต้องขอขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตาม TNP Car มาโดยตลอด ขอบคุณค่ะ